สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน ผมคิดว่าผมน่าจะหล่อพอแล้วล่ะ <coughs> เข้าเรื่องเลย คือ ตอนนี้นะครับ ผมก็ ยังไม่อยากลงคลิปเลยใดๆทั้งสิ้นประมาณสองอาทิตย์ เพราะว่า ติดแข่ง อืม อยากแข่งให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยลงคลิปทีเดียว เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดคลิปด้วย ก็ลงเองตัดเอง แต่ว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนครับ ช่วยกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปช่องผมอยู่ แต่ว่าอะไรก็โปรดรอสักครู่นะ สำหรับคนที่ติดตามใหม่หรือ ซับสไครบ์ใหม่ก็ฝากติดตามช่องผมด้วย ก็ผมก็จะลงคลิปแบบแนวๆ น่าจะมีคลิปสอนแบบทักษะเล่นวอลเลย์นิดหน่อย แล้วก็คลิปพวก วอล์ก ทั่วไปใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็น่าจะมีคลิปเกมเพิ่ม แล้วก็คลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบว่ากินนะฮะ ผมจะทำให้มันน่าสนใจกว่านี้ ยังไงใครชอบช่องผมอยากสนับสนุนสนับสนุนผมจริงๆก็ง่ายๆครับ กดไลค์กดแชร์และกดซับด้วย คลิปเก่าๆก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าแค่นี้ผมจะลงคลิปใหม่ น่าจะหลัง หลังจบไทยลีกก่อนนะฮะ ก็บทบทรอกันประมาณสองอาทิตย์ เผื่อผมว่างๆผมอาจจะลงไม่แน่อาจจะลงคลิปอาจจะแบบคลิปแบบสั้นๆแบบตัดง่ายๆไม่ได้พูดอะไรมากนะผมว่างโฟกัสเรื่องแข่งก่อน เอาว่าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่างที่ผมบอกนะครับผม ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามครับ ตอนนี้ก็ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ซับสไครบ์ แล้วก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม